สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รับทราบข้อหา ฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้าน เชนธนา ภรรยา เคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกออกหมายเรียก รอบสอง คดีฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้าน จับตาเชนธนา พร้อมภรรยา เตรียมเดินทางเข้าพบตำรวจ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา พร้อมชี้แจงข้อเท็จจริง คดีฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้าน หลังถูกออกหมายเรียก รอบที่สอง กรณีข่าว เชนธนา ภรรยา ถูกตำรวจออกหมายเรียก รอบสอง หลังบริษัทรับผลิตอาหารเสริม แจ้งความคดีฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท แต่ไม่เข้ามารับแจ้งข้อกล่าวหา โดยหลังได้มีการทำหนังสือ ขอเลื่อนนัดหมายมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดเพจดัง เผย ให้จับตา สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เชนธนา และภรรยาจะนำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวน ตามหมายเรียก ฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ล่าสุดทางเพจ บิ๊กเกียน เผยข้อมูลเพิ่มเติม ทราบมาว่าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่กองบังคับการปราบปราม วงเล็บ ข้างแดนเนรมิตเก่า ทางเชนธนาไตรฉัตรกับภรรยา เชิญสื่อมวลชน ร่วมรับฟังความจริงจากปาก เชนธนากับเมีย และทนายความส่วนตัวนำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวน ตามหมายเรียก พร้อมชี้แจงความจริง ทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง สำหรับคดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าหกห้า โดยบริษัทรับผลิตอาหารเสริมรายหนึ่ง ส่งตัวแทนเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับเชนธนา หรือนายธนาไตรฉัตร ภูโชคอนันต์ กับภรรยา ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมชื่อดัง ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง ซึ่งเชนธนาและภรรยาได้ทำหนังสือขอเลื่อนถึง สาม ครั้ง ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้เข้ามาพบเป็นครั้งที่สอง โดยกำหนดนัดหมายเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด หากครบกำหนดนัดหมายเรียกครั้งที่สองแล้ว เชนธนาและภรรยายังไม่เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ทางเจ้าหน้าที่อาจจะมีการพิจารณาบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนต่อไป สำหรับเชนธนาได้เปิดบริษัท อมาโดกรุ๊ป จำกัด ตัวเองนั่งแท่นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โดยบริษัทประกอบธุรกิจขายอาหารเสริม สกินแคร์ ขายปลีก ทางอินเทอร์เน็ตในแบรนด์ อมาโด มีทุนจดทะเบียนบริษัท สี่สิบสาม ล้านบาท จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ